ลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดในวันที่ 12 คนวันที่ 12 นั้นเป็นคนที่มีอารมณ์มักจะขัดแย้งอยู่ในตนเองอยู่เสมอ เป็นคนที่เชื่อใจคนง่ายและมักจะถูกยุยงปลุกปั่นให้กระทำการใดไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกง่ายอยู่เสมอ ด้านจิตใจมักจะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหว แต่บางครั้งก็จะอวดหยิ่งถือดี ไม่ค่อยยอมสยบให้ใครง่ายๆ มักจะมีความโมโหหรือชอบทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ฟังใครในบางครั้ง คนที่เกิดในวันที่ 12 ส่วนใหญ่นั้น ความรู้ความสามารถจะเป็นคนที่มีสมาธิดี ส่วนใหญ่แล้วมักจะชอบคิดในหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน บางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดการสับสนก็อาจเป็นไปได้ เป็นคนที่ชอบทำให้ปัญหายุ่งเหยิง หรือเป็นคนที่มีความคิดแปลกแหวกแนวไม่ค่อยจะเหมือนใคร อาชีพถ้าทำเกี่ยวกับความสวยความงามก็จะเหมาะมากสำหรับคนที่เกิดในวันที่ 12 สำหรับคนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนมกราคม คนที่เกิดวันที่ 12 ในเดือนมกราคมนั้น มักจะเป็นคนที่อวดดีถือดี ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร มักเป็นคนที่เย่อหยิ่งยโสโอหัง แต่สติปัญญานั้นก็จะถือว่าดี เรียกว่ามีดีที่จะอวดก็ว่าได้ ชอบทำตัวเหนือคนอื่นอยู่เสมอ มีความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังมากนัก เพราะค่อนข้างจะมีความขัดแย้งกับคู่รักพอสมควร แต่จะมีลูกน้องและบริวารที่เชื่อฟังดี คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนกุมภาพันธ์ คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนกุมภาพันธ์นั้น เป็นคนที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างเด่นกว่าคนอื่น เป็นที่น่าจับตามอง สติปัญญาพอใช้ได้ การงานก็จะมีความก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆ ความรักก็จะมีความรักแบบทุ่มเทแบบเสียสละ บางครั้งเกินขอบเขต มีความใฝ่ฝันสูง และมักจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตนเองนั้นสมหวังอย่างที่ตั้งใจ คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนมีนาคม เป็นคนที่ละเอียดละออชอบงานศิลปะ เป็นคนที่อยู่ไหนแล้วก็อยู่ง่ายไม่ค่อยเรื่องมาก สติปัญญาก็ดี แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยให้ความสนใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเป็นพิเศษ คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนเมษายน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อคำคนง่าย ชอบมีลูกน้องบริวารเพียบพร้อม แต่ปกครองลูกน้องบริวารนั้นไม่ค่อยจะดี อาจจะถูกชักนำไปในทางที่ผิดได้ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ เพราะดวงค่อนข้างที่จะหาเงินเก่ง สามารถที่จะแจกจ่ายคนอื่นได้แบบไม่เสียหาย คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนพฤษภาคม คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนพฤษภาคมนั้น อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ ชอบใช้แรงงานมากกว่า แต่ถ้าเกิดในตระกูลที่ร่ำรวยก็จะมีการศึกษา แต่อาจจะเป็นการศึกษาที่ไม่ค่อยสูงนัก จะได้ทำงานค่อนข้างเหนื่อย ความรักจะไม่ค่อยสุขสมหวังมากนัก การเดินทางอาจจะมีการเดินทางที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง แต่หากยังมีความตั้งใจอยู่ และการเดินทางก็จะช่วยส่งเสริมทำให้เกิดความก้าวหน้าในชีวิตได้ คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนมิถุนายน คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนมิถุนายนนั้น เป็นคนที่นิสัยค่อนข้างที่จะฟุ้งเฟ้อทะเยอทะยาน เป็นคนรักความสะดวกสบายรักความร่ำรวย ไม่ค่อยเอาใจใส่ใคร ไม่ค่อยเอาใจใส่ในหน้าที่การงานของตัวเองมากนัก ดวงชะตาจึงมักจะขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ของตัวเองเป็นหลัก แต่งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศหรือการเดินทางจะก้าวหน้าดีกว่าด้านอื่น คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนกรกฎาคม คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนกรกฎาคมนั้น มักจะเป็นคนที่ให้ความสนใจในด้านเกษตรกรรม ชอบทำงานหนัก ไม่ชอบเป็นลูกจ้างใคร ชีวิตก็จะก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆ ไม่ค่อยมีอะไรติดขัด มักจะมีความรักแบบลุ่มๆดอนๆ แต่ก็สามารถอยู่กันไปได้อย่างตลอด คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนสิงหาคม ชีวิตจะมีความก้าวหน้าเหนือผู้อื่น จะมีลูกน้องบริวารพรั่งพร้อม จะได้ทำงานที่จะต้องเดินทาง ไปไหนมาไหนอยู่ตลอดเวลา ความรักและครอบครัวก็จะดี คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนสิงหาคมนั้น จะมีหัวทางด้านศิลปะ มีสติปัญญาพอใช้ได้ ความรักความเมตตาที่คนอื่นมีให้ พร้อมจะช่วยเหลือตัวเองอยู่เสมอ คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนกันยายน ชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนกันยายนนั้น เป็นคนที่ชอบสังคม ชอบพูดจากับคนเยอะๆ ชอบทำงานกับองค์กรใหญ่ๆ ชอบทำตัวเด่นเหนือคนอื่นอยู่เสมอ คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนกันยายน เป็นคนที่มีสติปัญญาค่อนข้างดี แต่การแสดงออกนั้นก็จะมีมากกว่า เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ความรักก็จะมีไปได้เรื่อยๆ คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนตุลาคม ชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนตุลาคมนั้น คนที่ค่อนข้างดื้อรั้นดันทุลัง เป็นคนที่จิตใจโลเลไม่แน่นอน บางครั้งรักใครจริง แต่อาจจะมักตัดสินใจโดยคำพูดของคนอื่นอยู่เสมอ ทำให้มีโอกาสผิดพลาดได้สูง บางครั้งก็จะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองทะลุบุ่มบ่าม เวลาดีก็ดีใจหาย เวลาร้ายก็ร้ายใช่เรื่อง แต่อย่างไรก็ดีก็มักจะมีพวกพ้องที่รักใคร่กลมเกลียวอยู่เสมอ คนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนพฤศจิกายน ชะตาชีวิตของคนที่เกิดในวันที่ 12 ในเดือนพฤศจิกายนนั้น เป็นคนที่ชอบทำตัวเด่นกว่าคนอื่นอยู่เสมอในทุกๆเรื่อง พูดจาปากกล้าไม่เกรงใจใคร บางครั้งทำร้ายคนอื่นแล้ว หรือเพราะกระทำโดยไม่ตั้งใจ ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ สติปัญญาเฉลียวฉลาด แต่มักจะมีความคิดที่เกเรเป็นบางครั้ง คนที่เกิดวันที่ 12 ในเดือนธันวาคม ชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันที่ 12 ในเดือนธันวาคมนั้น มักจะเป็นคนที่มีความคิดก้าวไกล เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมาก รักงานศิลปะและมักจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้อย่างดี เป็นคนที่มีความมุ่งหวังทำสิ่งใดแล้วก็จะต้องทำให้ได้ ในเรื่องของความรักมักจะมีความรักแบบขึ้นขึ้นลงลง เหมือนดวงในอนาคตนั้นค่อนข้างที่จะเดินทางบ่อย แต่บั้นปลายก็จะมีความสุขดี